สวัสดีครับ
สบายดี
พ่อใหญ่สัมฤทธิ์รักต่างวัยครับ
มินตาสาวลาวรักต่างวัยค่ะ มื้อนี้มากินข้าวผัดเผ็ดใส่อ่าหมักถั่วหมูใส่หมักถั่ว
ผัดเผ็ดหมูใส่ถั่วนะครับผม
แม่น
อาหารเช้ามื้อนี้
อาหารจานเดียว
<laughs> จานเดียวเลยนะครับ เดียวอีหลีเลยเออสามไหม
อาหารจานเดียวแต่ข้าวสองจาน
<laughs> อาหารจานเดียวข้าวสองจาน เช้าของวันวันอย่างมื้อนี้วัน
วันพุธ
วันพุธวันที่
วันที่แปด
ฮะ หวันที่แปดวันศุกร์หึ
อิหยังวันที่แปดวันศุกร์
เดี๋ยวดูมันก่อนอ๋อ
โอ้ยตาลายแล้ว
อันนี้แดดใหญ่เนาะ วันที่แปดวันพุธ
หิวข้าวตาลายบ่หึ หึ
เบิ่งผิดหม่อง เบิ่งผิดเดือน อ่า วันที่ แปดแล้วนะครับผม ปีใหม่ได้อาทิตย์กว่าละ ช่วงนี้หนาวเนี่ย เอ่อ วันที่สิบเอ็ดถึงวันที่สิบสี่บ่ฮะ มันจะหนาวครับนะครับในรอบปีเนี่ยมันมันจะเป็นวันที่หนาวที่สุด
อืม ให้มันหนาวแหน่บ่ต้องเปิดแอร์ <laughs>
แอร์บ่ได้หมุนเป็น
พัดลมก็บ่ได้เปิด
โดนโดนแล้วพัดลมก็บ่ได้หมุนนะครับ
แต่ว่าของเราบ่ได้หมุน
อืมเงินในห้องอัดหมุนอยู่
สองห้องหมุน <laughs>
อ๋อสองห้องหมุนอยู่
อืม
อากาศ เมื่อนี้ สิบสี่องศานะครับช่วงหกโมงเจ็ดโมง สิบสี่องศาก็ ถือว่า พอได้เมื่อวานหนาวกว่านี้
อืม มื้อนี้บ่หนาว ตอนเช้านี่ เมื่อคืนผ้าห่มสองผืนอยู่แต่ว่า ห่มไปห่มมามันร้อน
อืม แม่น
ค่อย
อากาศ
ค่อยดึงถิ้ม <laughs> ค่อยดึงถิ้มบ่ มันร้อนนี่
ช่วงหัวค่ำนี่หนาวนะครับเมื่อวานนี่หัวค่ำนี่หนาว
แม่น
พอดี หัวค่ำหนาวแล้วบัดนี้พอดี มันก็อุณหภูมิค่อยสูงขึ้นสูงขึ้นเนาะ
อืม
ตอนหัวค่ำได้ห่มผ้าสองผืนซ้อนกันผ้าห่มโตโต้ ยามมื้อเช้า มินตาดึงออกเลย <laughs> ร้อน
เจ้าถามอ่ะเอาห่มอันผืนหนึ่งไปใส่ <laughs> ห่มห่มแต่ผืนเดียวตีอยู่นี่เจ้าบ่รู้แม่นบ่
นอนหลับดีดีบ่รู้เมียว่าเจ้าดึงออกยามใด พี่น้องเพิ่นว่าหนาวลมห่มผ้าหนาวน้ำฟ้าผิงไฟ มีคนมา มีคนมาห่มกายมันก็อุ่นจั่งซี้ล่ะ <laughs> ไออุ่นของคนต่อคนนี่ใส่กันนี่อุ่นเนี่ยครับ
มีใบยี่หร่าพร้อมกัน
อืมใส่ใบยี่หร่านำบ่
อืม สองสามใบนั่นน่ะ
แซ่บเนี่ย อ๋อเนี่ย
บ่แม่น <laughs>
บ่เคยกินจักเทื่อนะครับใบยี่หร่าแต่ว่ามีอยู่บ่กิน
นี่
อ๋อ อันนี้เป็นใบยี่หร่า มันว่ามา ใส่ผัดใส่หยังจั่งซี้ แทนใบกะเพราคักเดะ
อืม
งามงาม
จนเป็นดอกเบิด บ่เก็บมากิน
อืม มันก็หอมเนี่ยนี่แซ่บเดะ
หอม
แซ่บแซ่บ ว่าโอ๊ยเฒ่าปานนี้บ่เคย กินสั่งว่าบ่รู้จักแล้ว มันก็แม่นครับยอมรับเดะ
อืม
คนเราบ่รู้ มันบ่รู้เบิดซุแนวดอก แนวใดที่เราคุ้นเคยแนวใดที่เราอยู่ใกล้มัน แนวเรา แนวใดเราเคยใช้เคยกินเราค่อยรู้จัก ช่วงหลังปีใหม่นี่ก็จะเงียบๆเนี่ยนะครับผม เงียบเหงา ผู้ที่เพิ่น มาปีใหม่ มาปีใหม่บ้านเนาะ เอารถเอาลามา นำมานำหมู่นำพวกมานำกันก็แล้วแต่นะครับ ก็ ว่าหาเงินใส่ปีใหม่เนาะ
อืม
หาเงินใส่ปีใหม่เมื่อมาฮอดปีใหม่แล้วก็ โอ้ย ปีใหม่นี่ปีหนึ่งมีเทื่อเดียวกินไปโลดใช้ไปโลดจ่ายไปโลดว่าซั่น ลางคนก็ได้ขายข้าวแม่ <laughs>
อืม
บัดบัดยามที่เมื่อได้ขายแม่ขายขายข้าวส่งทาง ทุกมื้อนี้ต้องรัดเข็มขัดให้ดีนะครับผม เศรษฐกิจแบบนี้ต้องรัดเข็มขัดให้ดี การใช้จ่ายแนวใดที่บ่จำเป็นหรือว่าเป็นของฟุ่มเฟือยจั่งซี้นะครับ อดออมเอา มื้อที่เราหาเงินได้ มัน มันบ่แม่นว่าสิหาได้ซุมื้อเดะ หาเงินได้ก็ว่าเจ้าของหาเงินเก่ง หาเงินหมาน บัดยามมันบ่มายามมันหาบ่ได้เนี่ยมันจั่งซี้ล่ะนะครับ ผมนี่ก็ว่าผู้หนึ่งอยู่ล่ะครับ หนึ่งหาเงิน ว่าหาเงินได้ดีอยู่ หางานเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่หยังก็พอได้อยู่นะครับผม ซื้อรถซื้อลาก็ยังสามารถซื้อเงินสดได้อยู่เนาะครับ แต่ว่าบาดยามมันไปยามมันบ่มี ยามมันเบิดเวลาเราแล้วผ่านไปแล้วมันก็หายใจฝืดนะครับผม ยอมรับว่าตอนนี้หายใจฝืด คนที่เคยมีเงินแล้วก็มาลอง มาลองบ่มีลองเบิ่งนะครับ เคยมีเงินแล้วมา มาลองช่วงจังหวะที่ว่าหาเงินบ่พอใช้น่ะ หาเงินบ่ทันใช้นี่ลองเบิ่ง มีความรู้สึกนะครับ กับคนที่บ่เคยมีเงิน แล้วมีเงินมาโดยปาฏิหาริย์จั่งซี้ ก็ลองเบิ่งคือกันนะครับ มันคนละฟีล คือจั่งเบิ่งอั่นหมวดไอ้หยังอะเบิ่งยูทูบเบอร์ที่ อ่า เพิ่นไปช่วยทางฝั่งลาวเนาะ ทางเซโปนทางหนองไทรนะ ก็ได้จับเงินให้เลยนะครับ หนองไทรก็ได้
บ่เคยเห็นนำตา
บ่เคย บ่เคยเห็น บ่เคยจับ บ่เคยบาย บ่เคยมี ให้นะครับ เอฟซีก็โอ้
พ่อมันก็หา
สุดยอด
เรือนหลังใหญ่อยู่เพิ่นเฮ็ดให้
ไงสิบสองเสา นี่แหละครับการ การทานนะครับผม ทาน ทำบุญ ไม่ต้องจำเป็นต้องไปวัด ถ้าพ่อแม่บ่อิ่มนะครับ ถ้าใน ในเรื่องของลูกเนาะที่เพิ่นเว้ากัน แต่ว่าก็ความจริงนั่นล่ะ ถ้าคุณยังไม่สามารถที่จะเลี้ยงดูพ่อแม่คุณได้ พ่อแม่คุณยังไม่อิ่ม ก็ไม่ ยังไม่ต้องไปวัด ให้พ่อให้แม่กินก่อน บุพการีหรือว่าพระพรหมประจำบ้านซะก่อน ครับบ่แม่นว่าไปวัดบ่ดีเดะดีนะครับ อืม เจ้าบ่กินลูกอ่อนเด้
ยำบ่ได้ เฒ่าแล้ว
ฮ้วย
แข้วบ่ค่อยดี มันแข็ง ย้านแข้วหัก
หือ
<chuckles> ย้านแข้วหัก
บัดหาแนวอื่นคือมักแข็ง
มันก็มีแมว แมว แนว แนว แนวมักเนาะ
ตื่มเลย
หือ
ตื่มบ่
อือ บ่ตื่น
อืม
อิ่มแล้ว
คือกินน้อยแต่มื้อนี้
ข้อยว่า อั่น อ่า น้ำพริก อั่น มันบ่ค่อยโอเคปานใด
พริกพริกแกงอะ
อืม
มักไผมักมันข้อยก็ว่าพอกินอยู่เดะ
เดี๋ยวมื้อหน้าค่อยไปซื้ออยู่ อั่น ตลาดเทศบาลมาให้เจ้ากิน
ที่ที่จริงผัดแบบนี้เราบ่ใส่พริกแกงก็ได้เราตำเอาเลยก็ได้ เครื่องเราตำเอามันจะใหม่กว่าสดกว่าหอมกว่า
แม่น ข้อยก็ว่าอยู่ เผลอเผลอมันจะอันนั้นสดกว่า เจ้าบอกข้อยซื้อเดะ
อืม <laughs>
ที่จริงสูตรข้อยข้อยก็
แต่ว่าสีสัน
เออ แต่ว่าได้สีสัน แต่มัน มันบ่ได้เผ็ดเดะ เป็น อั่น พริกแกงผัดเผ็ด แต่มันบ่ได้เผ็ด แต่ว่าข้อยไปกินอาหารภาคใต้น่ะ ผัดเผ็ดก็คือรสเด็ดเลย โอ้ แซ่บ
อืมภาคใต้เขาอาหารเขาเจ้า พวกแกงเหลืองแกงเนียงจั่งซี้
รสเด็ดเลยนะ
อาหารรสจัด
อือ
เข้มข้น
สุดยอดเลย กินบ่ลืมจักเทื่อ
เผ็ดนะพวกแกงไตปลาพวกอิหยังหมู่นี้
แม่น
ของอาหารภาคใต้นะครับ
รสเด็ด มื้อ มื้อหน้าข้อยจิไปซื้อ อั่น อยู่ อั่น ตลาดเทศบาลเบิ่ง ที่ผัดเผ็ด มาพิสูจน์ แต่ละคนก็เฮ็ดบ่คือกันนะ
เฮ็ดบ่คือกัน
แม่น
ตั้งแต่แม่ค้าเฮ็ดขายยังเฮ็ดบ่คือกัน
อืม
อืมมื้อนี้กินข้าวอิ่มเร็ว <laughs> จันมันบ่สุกบ่ฮื้อแขวบ่ดี
ก็ยังว่ามันแข็งกัดบ่ได้
อืมดูกอ่อนนี่ยังปวดปวด หากินลูกอ่อน ที่ได้มินตาที่ไข่ทิ่ม ตอนใดที่เป็นลูกอ่อนเอามากินเลย
เอาไปมาแขวข้อยบ่สู้ผู้เฒ่าซ้ำบัดนี้ <laughs> ขนาดแขวผู้เฒ่ายังแขวปลอม <laughs> ระวังแขวปลอมมันออกเด้
เราพร้อมใส่มาสามสิบกว่าปีแล้วมันที่ไปใส่ใหม่ มันก็จะเสื่อมละ
มันก็ยำอยู่ยำมันแข็งข้อยก็เลยบ่ยำย้านมันเจ็บแขว แขวก็เริ่มบ่ค่อยดีปานใดเป็นแขวแมง เดี๋ยวมันเจ็บมามันสิอยู่ยากเราอีกบ่คุ้มค่ามันยำอันกระดูกอ่อน
ยำดูกวันดูกวันมันแซ่บ ก็จังผู้สาวอ่อนๆน่ะมันก็แซ่บ
<laughs> นี่กระดูกอ่อนตอนนี้นี่
นี่บ่
อือ
ผัดถั่ว ซื้อซื้อแต่หมูมาก็ได้
ซื้อหมูสี่สิบห้าบาท
อยากกินอ่อมกบ
ออมใส่อันผักกาดเนาะมื้ออื่นเราไปซื้อเนาะ
อ่อมใส่ผักกาด
แม่นผักเรามันมีหลายแล้วเราก็กินผัก
หรือผักไส้ก็ได้ ผักไส้เห็นวัดโอ้ยงามหลาย
โอ้ยผักกาดนี่ปลูกมาเฮ็ดหยังบ่กินน่ะ
เอาก็กินบ่ได้ว่าบ่ได้กิน
<laughs> ยังไปหาแนวอื่นมาใส่อยู่
แล้วว่ากิน กินทุกมื้อว่าซั่นน่ะ ผักกาดบ่เคยเว้นแต่ละมื้อ ก็บ่ได้ว่าปลูกไว้แล้วบ่ได้กินมันเนี่ย มันก็ เปลี่ยนกินแหน่ ผักใส่ผักใส่บ่ได้กิน โดนเราเห็นก็ยังว่าเห็น เห็นแล้วก็
ใส่ทั้งสองอย่างเลยก็ได้ ผสมกัน
อืม กินแล้วก็ ลุยงานครับ ลุยงานสู่ต่อ เนี่ยห้องทำงานน้อยๆห้องนี่แหละนะครับ ห้องบันทึกเสียงเล็กๆอยู่จังหวัดอุดรธานี <laughs> เคยออกทีวีเด้ ผมเคยออกทีวีแต่อัดเพลงน้องอำ อ่ะต้องรับกินเขาเว้ากันนะครับ สำหรับนี่ก็บ่มีสาระอย่างเราก็มีเอาความแซ่บความนัวนะครับทั้งกินทั้งเว้า ทั้งหย่ำทั้งคือเก่า อาจจะว่าโอ้ยคือจังบ่กลืนเข่าซะก่อนเข่าคาปากยังเว้ารวบๆนี่ สไตล์ของผมนะครับเนาะสไตล์ของเรา ก็มา เปลี่ยนมุมกันแน่ปกติเนี่ยมินตาจะนั่งอยู่อ่าได้ด้าน ขวามือของผมผมจะคือว่ากินกินคนละทางนะครับกินที่ใต้ครับเห็นบ่บ่ซ้อนกันแต่ว่านี่ก็เลยว่าอ่ะถือโอกาสว่า ถ้ามุมกว้างนี่สิก็สิได้เห็นคำเขาเข้าปากแน่ ปกติมันก็ค้ำเข่าเข้าปากก็คือถ้าอีกอยู่ฝั่งนั้นมันก็จะบังบังตลอดนะฮะเห็นชัดๆกันนะครับสัมฤทธิ์ตัวจริงนะครับมินตาตัวจริงนะครับ หน้าแบบ สดๆบ่ได้แต่งได้ปรุงบ่มีแอปมีหยังกันนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่ให้กำลังใจนะครับติดตามกันต่อๆไปนะครับผมติดตามว่าชีวิตการครองรักของเราสองคน ชีวิตรักต่างวัยไทยลาวมันจะเป็นไปอย่างไรใน วันต่อๆไปนะครับ
อืม
เอาสำหรับมื้อนี้คงไว้ส่ำนี้ก่อนขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สบายดี